รีวิวค่าพลัง Panucci มาพร้อมกับสกิลอย่าง Visionary Pass และ Long Reach Tackle นะถ้าเวตารวม booster ในที่104แต่ว่าทำตาน105 และทำให้แฝงอยู่ที่ 107 โอ้โห เป็นตัว bug อีกแล้วนะครับ ถ้าใช้ Position Boost เนี่ย เล่นเซนเตอร์ได้นะครับ ค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นเรื่องของความเร็ว Kicking Power Stamina แล้วก็การเข้าปะทะนอกเกมรับภาพรวมค่อนข้างใช้ได้นะเขานั่งดีเลยนะ เรื่องบอลคอบอลก็กลางๆนะครับจ่ายบอลเนี่ยโอเคนะ แล้วก็อากาศยานใช้ได้นะครับเทียบกับคอสตากาตุยให้ดูบ้างนะ แต่ว่าคนละ play style นะเอซีมิลานเหมือนกันนะครับ Panucci ทำเกมรุกดีกว่าเลี้ยงบอลครองบอลนะพอๆกันนะจ่ายบอลหูตัวรับนะอย่างคอสตากาต้าคอสตากูต้าดีกว่า จบสกอร์ Panucci นะเกมรับแน่นอนนะแบ็กเกมรับก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วเนาะในเรื่องของสภาพร่างกายนะ Panucci จะได้พวกความเร็ว speed ต้นนะการกระโดดที่ดีกว่า แต่ว่าคอสตากูต้าเนี่ย balance ความแข็งแกร่งความอึดที่ดีกว่า ภาพรวมผมว่าตีว่าระดับเดียวกันนะแต่ว่ามันต่างกันตรง play style นี่แหละอันนี้ผมขอเปรียบเทียบกับฟิลิปลามให้ดูบ้างนะถ้าในแบ็กสายบุกนี่คือฟิลิปลามนี่ถือว่าเป็นระดับหัวแถวแล้วอะฟิลิปลามเลี้ยงบอลครองบอลดีกว่าจ่ายบอลดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นจบสกอร์ Panucci นะเกมรับก็ใกล้เคียงกันนะแต่ว่า Panucci เนี่ยดูอากาศยานนะดูอากาศยานบวกแบบ20 กว่าโหเรียกว่าอากาศยานดีกว่าโคตรเยอะนะเร็วกว่าด้วยนะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ speed ต้น balance แล้วก็ความอึดเนี่ยจะเป็นฟิลิปลามนะถ้าเกิดเป็นเชิงแบบทำเกมรุกไปเลยอะนะแบ็กสายบุกกับผมก็ยังคิดว่าฟิลิปลามดูดีกว่านะเพราะว่าโหเปิดบอลแม่นกว่าเนาะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของ Panucci ได้ไปดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไปแบบ105ตามหน้าการ์ดเนาะ booster ที่ไปได้เนี่ยก็จะมี boost dribbling นะครับ boost agi นะครับ boost agi ผมขอบทagi รอแล้วกันเราต้องใช้กับโค้ช2 boost นะอย่างคาเปโลแล้วก็โค้ช2 boost คนอื่นๆอย่างถ้าเป็นโค้ชยุคเก่าเนี่ยก็ได้นะอินซากินะครับก็105ได้เหมือนกันนะแต่ว่าเนี่ยผมขอใช้เป็น คาเปโลแล้วกันเพราะว่าปัจจุบันคนใช้คาเปโลเยอะนะมาแล้วขอเอาเวบัคให้ดูเลยแล้วกันนะถ้าเกิดเราเล่นเซนเตอร์นะครับก็จะเป็นเซนเตอร์ประมาณ107ก็ถือว่าเป็นโหมดแบบเซนเตอร์ตัว bug เช่นกันนะถ้าเกิดอยากจะปรับให้ค่าพลังดีขึ้นนะลด defense ไปถ้าเอา auto เนี่ยนะครับแล้วก็ไปเพิ่ม low body แบบนี้ความเร็วแต่หลัก 90นะครับโหเกมรับตึงๆนะเรียกว่าก็เป็นเซนเตอร์ตัว bug เหมือนพวกมาเรนี่ตูลามเบอร์โกมี่เลยนะครับถือว่าดีกีแบบพอๆกันเลยอะแต่ต่อมาเนี่ยผมขอเล่นแบบเป็นสายแบบธรรมชาติแล้วกันนะผมขออัพเป็นแบ็กสายบุกตามปกติเนาะถ้าเกิดเราอยากจะปรับค่าพลังเนี่ยถามว่าปรับได้ไหมปรับได้นะลด low body ที่มันเยอะออกไปเหลือ 12 พอเพราะว่าลดเหลือ 12 เนี่ยมันก็ยังสวยอยู่เนาะลดอากาศยานลงแต้มหนึ่งแล้วก็ไปเพิ่ม defense แน่นๆไปเลยนะแบบนี้ก็ทำให้ defense แต่หลัก 90 ทั้งหมดนะแล้วก็ความเร็วดูโหคือแบบสวยเลยนะเป็นแบ็คที่แบบสายบุกก็จริงนะแต่ว่าเกมรับก็ยังแน่นนะเพราะว่าภาคเนี้ยคือเกมรับมันอาจจะแบบหลวมๆนิดนึงนะค่าพลังเกมรับ 90 อย่างเงี้ยคือแบบต่อให้แบ็คสายบุกก็ยืนเกมรับค่อนข้างดีนะค่าพลังสวยเลยในเรื่องของสกิลผมว่าถ้าเกิดจะเพิ่มก็เพิ่มพวกอย่างพวกสกิลจ่ายบอลอย่างพวก one touch pass ไปได้นะ low lofted pass เนี่ยก็เพิ่มได้แล้วก็เพิ่มพวกสกิลเลี้ยงบอลไปนะ sole control นะ double touch Marseille turn แค่นี้ผมว่าก็อยู่รอดสบายๆและ Panucci เป็นตำนานใหม่นะที่เข้ามาพร้อมกับฟานเดอร์ซาเลยในรอบนี้ส่วนตัวและแพ็คนี้ผมคิดว่า ค่อนข้างน่าเปิดมากนะโหได้ใครก็คุ้มอะเบล106ก็คุ้มฟานเดอร์ซาก็คุ้ม Panucci ตัวใหม่ ก็คุ้มแหละยิ่งใคร full AC นะโหคือเกมรับนี่คือแบบ มีทั้งคอสตากุต้านะมาดินี่เนต้านะบาเลสซี่โหคือแบบตัวดีๆทั้งนั้นเลยได้ Panucci ไป full team แบบครบๆเลย จะเล่นแบ็กก็ดีหรือเล่นแบบเซนเตอร์คู่กับเป็นตัวบัคคู่กับมาดินี่เลยก็ยังได้นะคุ้มแน่นอนนะ Panucci ผมว่าของดีแหละ